นี่นะคะ เรียกว่าถ้าผ่านรอบออดิชั่นมาได้ก็จะได้ไปนั่งซ้อมข้างๆมืออาชีพแบบนี้ สมกับชื่อโครงการ Side by Side with the Thailand Phil ค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ที่วงออเคสตราระดับอาชีพ เปิดโอกาสให้ผู้สนใจเข้าร่วมวงโดยไม่จำกัดอายุและการศึกษา ส่วนหนึ่งค่ะมาจากแนวคิดของอาจารย์ณรงค์ปรางเจริญนะคะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการวง Thailand Philharmonic Orchestra หรือ TPO ที่ไม่อยากให้ดนตรีคลาสสิกเป็นเรื่องเข้าถึงยาก หรือว่าต้องปีนบันไดชม แต่ว่าเป็นเรื่องที่ใครๆก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับดนตรีเพราะๆได้ โดยมีข้อจำกัดให้น้อยที่สุดค่ะ
ผมบอกสิ่งที่ผมอยากเห็นคือ community เขาได้มาลอง เพราะว่าการที่ทำแบบนี้ครับน้องๆที่สนใจว่าอยากเรียนดนตรี หรือโตขึ้นฝันว่าอยากเป็นนักดนตรีอ่ะเขาได้มาลองใช้ชีวิตนั้นนะ คนที่อายุวัยกลางคนหรือสูงอายุ เขาก็มีโอกาสได้ลอง ตอนเด็กๆทุกคนเคยฝันว่าฉันอยากลองเป็นอาชีพนักดนตรีอ่ะอยากลองเป็นนักดนตรีมันน่าจะเท่นะมันจะเล่นมีความสุขทุกวันนะการที่เขาได้มาลองเนี่ยครับเขาก็จะได้รู้ว่าว่าเอ้ย จริงๆแล้วตอนเด็กที่ที่ฝันไว้อะ ตอนนี้ฝันเป็นจริงหรือยัง
คนที่ได้คัดเลือกค่ะ นอกจากจะมีโอกาสเล่นร่วมกับหนึ่งในวงออเคสตราแถวหน้าของเมืองไทยแล้ว ยังจะได้รับคำแนะนำและฝึกซ้อมจากกุดนีอิมิลสันค่ะ วาทยากรประจำ ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งวง TPO ด้วย รวมถึงนักดนตรีอาชีพที่ส่วนหนึ่งก็เป็นบุคลากรของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหิดลที่จะมาคอยเป็นพี่เลี้ยงนะคะ สำหรับใครที่ฟังแล้วสนใจแต่ว่าเอ๊ะลังเลจะมาดีหรือไม่มาดี นักดนตรีของวง TPO ก็มีคำแนะนำดีๆมาฝากด้วยค่ะ
อืมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากไม่ต้องกลัวถ้าเกิดสมมตินั่งอยู่ข้างๆกันมีอะไรแบบถามกันได้แล้วเป็นเป็นเป็นแบบเหมือนเป็นประสบการณ์ตรงจากพวกพี่หรือว่าจากหนูนะคะสู่แบบคนที่ อยากจะมาลองทำดูเงี้ยค่ะ
มาออดิชั่นคือการออดิชั่นเนี่ยคือการเปิดโอกาสให้ตัวเอง มีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนร่วมในโครงการต่างๆ เช่นเช่นเดียวกันกับ Side by Side เมื่อเรากล้าที่จะมาออดิชั่นเนี่ยก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเอง
เอ่อเวลาที่มานั่งเล่นกับพวกเราเลยไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าพวกเราก็จะ training นะครับแล้วก็จะแชร์ ไม่จำเป็นต้องตามเราก็ได้ เราอาจจะตามคุณก็ได้เวลาเล่นด้วยกันอะไรประมาณนี้ เราก็แชร์ไอเดียในการเล่นกัน
คอนเสิร์ต Side by Side with the Thailand Phil ค่ะ จะจัดแสดงช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ ใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของวงนะคะ Thailand Philharmonic Orchestra และส่งใบสมัครได้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมค่ะ ซึ่งเหล่านักดนตรีมืออาชีพก็ฝากบอกนะคะว่ายังมีเก้าอี้ว่างรอคนมาร่วมสนุกอยู่ค่ะ